นายกเทศมนตรีเจนาดีทรูคานอฟแห่งเมืองโอเดซาเมืองท่าทางตอนใต้ของยูเครนกล่าวให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์คอเรียเดลาเซราของอิตาลีว่าความขัดแย้งกับรัสเซียควรได้รับการแก้ไขทางการเมืองรัสเซียและยูเครนควรยุติการสู้รบและกลับสู่โต๊ะเจรจาชีวิตของผู้คนหลายล้านคนตกอยู่ในความเสี่ยงดังนั้นสิ่งจำเป็นคือการเจรจาที่ต้องเป็นไปทีละขั้นตอนและการแสวงหาประนีประนอมแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าทั้งนี้ทรูคานอฟได้ชี้ว่าประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนทำผิดพลาดมากมายขณะดำรงตำแหน่งและรัฐบาลก็เพ่งความสนใจไปที่อำนาจมากเกินไปซึ่งเซเลนสกี้ควรปล่อยอิสระให้กับการปกครองแบบท้องถิ่นมากขึ้นความล้มเหลวของยูเครนในการดำเนินการตามข้อตกลงมินสก์ข้อตกลงที่ออกแบบมาเพื่อให้ภูมิภาคโดเนสและดูฮานมีสถานะพิเศษและความเป็นอิสระในวงกว้างภายในยูเครนทำให้เป็นเหตุผลที่รัสเซียอ้างในการรุกรานทั้งๆที่ยูเครนและรัสเซียมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งทั้งด้วยประวัติศาสตร์วัฒนธรรมภาษาศาสนาและประเพณี นอกจากนี้ทรูคานอฟยังวิจารณ์ความพยายามของทางการยูเครนที่ทำลายรูปปั้นและอนุสาวรีย์บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของรัสเซียในยูเครนว่าไม่เห็นด้วยกับการทำลายรูปปั้นเพราะแม้ว่าเราทำลายอนุสาวรีย์ไปแต่ประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดส่วนความคิดเห็นต่อประธานาธิบดีปูตินนั้นทรูคานอฟมองว่าเป็นสัตว์ประหลาดแต่ตนก็ไม่เชื่อว่าปูตินตั้งใจจะวางระเบิดโอเดสซาแต่อย่างใดและตนก็ยังประณามการรุกรานยูเครนของรัสเซียด้วยเช่นกัน ขณะที่เพจการทูตและการทหารได้วิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นการตอบโต้ของยูเครนอาจกำลังถูกตะวันตกกดดันทั้งที่ไม่พร้อมโดยเนื้อหาระบุว่าประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการตีโต้ที่เคอร์ซอนของยูเครนครั้งล่าสุดซึ่งน่าจะเป็นครั้งที่แปดคือปฏิบัติการนี้มีขึ้นหลังจากที่นายบอริสจอนสันรักษาการนายกรัฐมนตรีอังกฤษเยือนกรุงเคียฟพบกับเซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนเมื่อไม่กี่วันก่อนด้านหนึ่งจอห์นสันก็แถลงข่าวว่ายูเครนสามารถชนะสงครามได้แต่ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าราคาพลังงานค่าครองชีพต่างๆในอังกฤษและยุโรปกำลังเพิ่มสูงมากและประเทศยุโรปหลายประเทศอาจต้องยอมกลับไปเจรจากับรัสเซียในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะเข้ามาจะเห็นได้ว่าแม้แต่อังกฤษก็เริ่มยอมรับแล้วว่าตะวันตกอาจไม่สามารถสนับสนุนยูเครนผ่านฤดูหนาวไปได้ ทีนี้ถ้าเราลองย้อนไปดูข่าวการตีโต้ของยูเครนครั้งก่อนๆไม่ว่าจะเป็นที่เคอร์ซอนหรือเซเวโรโดเนสก่อนหน้านี้มักจะมีขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับที่ตะวันตกมีการตัดสินใจเกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนยูเครนทุกครั้งจนเป็นกระแสข่าวว่าตะวันตกจะยังสนับสนุนยูเครนต่อไปตราบเท่าที่ยูเครนมีโอกาสชนะเท่านั้นเมื่อตะวันตกโดยเฉพาะหลายประเทศในยุโรปที่กำลังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจเงินเฟ้อค่าครองชีพราคาพลังงานพุ่งสูงมีแนวโน้มที่จะทนแบกรับความเสียหายต่อไปไม่ไหว แถมฤดูหนาวก็กำลังจะใกล้เข้ามา ยูเครนจึงอาจจะถูกกดดันไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมให้ทำการตีโต้อีกครั้งหนึ่งเพื่อแสดงให้ตะวันตกเห็นว่ายูเครนยังมีโอกาสชนะรัสเซียได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นไม่ให้ท่อน้ำเลี้ยงถูกตัด ปัญหาคือกองทัพยูเครนยังไม่พร้อมทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์ก็ร่อยหรอไปเรื่อยๆต้องใช้กองกำลังรักษาดินแดนที่ทางในทฤษฎีควรประจำอยู่ในเฉพาะท้องถิ่นตนเองไปอุดแนวหน้าแทบทุกแห่งทหารใหม่ที่ส่งไปฝึกเบื้องต้นในยุโรปก็ยังไม่สำเร็จการฝึกอาวุธหนักอย่างยานเกราะปืนใหญ่ก็ร่อยหรอที่ได้มาใหม่ก็ต้องส่งไปอุดแนวหน้าทันทีไม่สามารถรวมกำลังสำรองในแนวหลังมากพอสำหรับการตีโต้ใหญ่โดยที่ไม่ต้องถอนกำลังออกจากแนวหน้าอื่นมาเสริมได้แถมเวลาทำการรุกทหารยูเครนก็ต้องออกจากสนามเพลาะและที่กำบังออกมาอยู่ในที่โล่งตกเป็นเป้าของฝ่ายรัสเซียที่มีปืนใหญ่และกำลังทางอากาศเหนือกว่าส่งผลให้ยูเครนได้รับความสูญเสียหนักกว่าตอนเป็นฝ่ายตั้งรับเฉยๆมากผมคิดว่าฤดูหนาวนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะตัดสินว่าตะวันตกโดยเฉพาะยุโรปจะยังสนับสนุนยูเครนต่อไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่และยูเครนจะมีปฏิบัติการอะไรในแนวหน้าที่จะช่วยเรียกความเชื่อมั่นของตะวันตกให้คงการสนับสนุนยูเครนต่อไปได้บ้าง